อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้มาเรียนรู้ประวัติของอิหม่ามมาลิกกันค่ะ
ประวัติชื่อเต็มนะคะ คือ มาลิก อิบนุ อานัส อิบนุ มาลิก อิบนุ อาบีอามิร อิบนุ อัม อิบนุ อัลฮาริส อิบนุ วอยมาน อิบนุ คุซัย อิบนุ อัม อิบนุ อัลฮาริส อัลอัชบาฮี เขาเกิดในมาดีนะห์โดยมีอานัส อิบนุ มาลิก และอาลียะห์ บินชูรอย อัลอัชดียะห์ในปีฮิจเราะห์ที่ 93 ครอบครัวของเขาเดิมทีมาจากเผ่าอัลอัชบาฮีในเยเมน แต่ปู่ทวดของเขาคืออาบู อามิรมาถึงมะดีนะห์ในปีฮิจเราะห์ที่ 2 และรับอิสลามและตั้งรกรากอยู่ที่นั่น เขาไม่เพียงแต่เป็นนักวิชาการด้านหะดีษที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่ยังเป็นนักกฎหมายอีกด้วย ซึ่งต่อมาเขาก็ได้ก่อตั้งสำนักหนึ่งในสี่สำนักของนิติศาสตร์อิสลาม นั่นคือสำนักมาลิกี เขามีอายุน้อยกว่า อิหม่ามอาบูฮานิฟะห์ 13 ปี และแก่กว่าอิหม่ามบุคอรี 103 ปี เขาเป็นผู้รวบรวมหะดีษเล่มแรกชื่อว่าอัลมุวัตตะห์ เขาเป็นบุคคลที่โดดเด่นที่สุดในยุคของเขาในมะดีนะห์ และได้รับการขนานนามว่าอิหม่ามดารุลฮิจเราะห์ เนื่องจากเขาอาศัยอยู่ในมะดีนะห์เกือบตลอดชีวิต การศึกษา อิหม่ามมาลิกเริ่มการศึกษาด้วยการท่องจำอัลกุรอาน หลังจากนั้นก็เริ่มท่องจำหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หากเราอ่านประวัติศาสตร์ของบุคคลสำคัญในอิสลาม เราได้เห็นว่าซอฮาบะห์ ตาบีอีน หรืออุลามะห์ที่สำคัญท่านอื่นๆ บุคคลเหล่านั้นเริ่มการศึกษาด้วยการท่องจำอัลกุรอานและหะดีษ เป็นการเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เป็นสิริมงคลและบารอกัตนั่นเอง ท่านได้ศึกษาวิชาหะดีษและกฎหมาย อิสลาม ท่านเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญและระมัดระวังในเรื่องของหะดีษเป็นอย่างสูง ในการจะรับหะดีษท่านจะพิจารณาอย่างละเอียด แท้ทั้งในด้านตัวบทหะดีษและผู้รายงานหะดีษนั้นๆ อิหม่ามนาวาวีได้บันทึกไว้ในหนังสือตะซีนุลอัสมาวัลอัลกอบว่าอิหม่ามมาลิกได้ศึกษากับคณาจารย์รวมทั้งสิ้น 900 ท่าน ในจำนวนนี้เป็นบุคคลที่อยู่ในสมัยตาบีอีน 300 ท่าน และเป็นตาบีอิตตาบีอีน 600 ท่าน อาจารย์ที่อิหม่ามมาลิกได้ศึกษาอยู่กับท่านนานที่สุดคือ อับดุลเราะห์มาน อิบนูฮุรมุก อัลอะรอด ซึ่งอิหม่ามมาลิกใช้เวลาในการศึกษานานถึง 7 ปี มาลิกเกิดในครอบครัวที่มีฐานะดี เขาไม่จำเป็นต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพ เขาสนใจการศึกษาศาสนาอิสลามเป็นอย่างมาก และอุทิศชีวิตทั้งหมดให้กับการศึกษาหะดีษและฟิกฮ์ การอาศัยอยู่ในเมืองมะดีนะห์ทำให้เขาเข้าถึงจิตใจที่รอบรู้ที่สุดในยุคแรกของศาสนาอิสลาม เขาท่องจำอัลกุรอานในวัยหนุ่ม ศึกษาภายใต้การดูแลของนักวิชาการที่มีชื่อเสียงหลายคน เช่น ฮีชาม อิบนู อุรวะห์ อิบนู ซีอับ อัลซุฮรี อิหม่ามอาบูฮานิฟะห์ และอิหม่ามจาฟัร อัลซาดิก ซึ่งเป็นลูกหลานของศาสดา มาลิกอาศัยอยู่กับลูกหลานโดยตรง และผู้ติดตามสหายของศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิหม่ามซาฮาบีกล่าวว่า หลังจากตาบีอีนแล้วไม่มีนักวิชาการใดในมะดีนะห์ที่เทียบได้กับความรู้ นิติศาสตร์ ความโดดเด่น และการท่องจำของอิหม่ามมาลิก ดังนั้นอิหม่ามมาลิกจึงได้กลายเป็นอิหม่ามแห่งมะดีนะห์และเป็นหนึ่งในนักวิชาการด้านศาสนาอิสลามที่มีชื่อเสียงที่สุด เขาได้เรียนรู้หะดีษจากอับดุลเราะห์มาน อิบนู ฮามุส นาฟี อิบนู ซักวาน และยะฮยา อิบนู ซาอิด อิหม่ามมาลิกกล่าวว่า ฉันไม่ได้เริ่มบรรยายเกี่ยวกับฟิกฮ์และหะดีษจนกว่าฉันจะได้รับการประกาศให้มีสิทธิ์บรรยายโดยอาจารย์ด้านหะดีษและฟิกฮ์70 คน
คำสอนของอิหม่ามมาลิกไม่ได้แตกต่างไปจากคำสอนของอิหม่ามอาบูฮานิฟะห์โดยพื้นฐานแหล่งข้อมูลหลักของเขาคือคัมภีร์อัลกุรอาน จากนั้นคือหะดีษของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งท่านชอบหะดีษที่รวบรวมโดยนักวิชาการหะดีษแห่งมะดีนะห์ต่อมาท่านจะอ้างถึงอิจมะฉันทามติ จากนั้นคือตะอามูล ซึ่งก็คือธรรมเนียมปฏิบัติของชาวมะดีนะห์เช่น การปฏิบัติของซอฮาบะห์ที่แสดงถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงของศาสนาอิสลาม สุดท้ายท่านอาศัยกิยาส การเปรียบเทียบ และอิสติสละห์ประโยชน์สาธารณะ มีรายงานว่าอิหม่ามมาลิกได้เขียนหะดีษ100,000 บทด้วยลายมือของเขา อิหม่ามมาลิกกล่าวว่า ฉันได้แสดงหนังสือของฉันให้บรรดานักวิชาการแห่งมะดีนะห์70 คนดู และทุกคนก็อนุมัติหนังสือของฉัน ฉันจึงตั้งหนังสือนี้ว่า มุวัตตะห์ผู้ทรงอนุมัติ จำนวนลูกศิษย์ของอิหม่ามมาลิกมีอยู่เป็นพันๆคน กอซีอียัดกล่าวว่ามีมากกว่า 1,300 คนที่เล่าหะดีษให้อิหม่ามผู้ยิ่งใหญ่ฟัง อิหม่ามมาลิกได้รับการยกย่องในสายตาของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่คนอื่นๆ เช่น อิหม่ามอาบูฮานิฟะห์ซึ่งกล่าวว่า ดวงตาของฉันไม่เคยจับจ้องไปที่ใครที่เข้าใจเร็วกว่านี้ ถูกต้องในการตอบและตรวจสอบได้เท่าอิหม่ามมาลิก ผลงานของท่านอิหม่ามมาลิก อิหม่ามมาลิกได้รวบรวมอัลมุวัตตะห์ในเวลา 40 ปี นับเป็นงานกฎหมายชิ้นแรกที่รวมและเชื่อมโยงหะดีษและฟิกห์เข้าด้วยกัน และได้รับการชื่นชมอย่างกว้างขวาง อิหม่ามบุคอรีกล่าวว่า สายโซ่ที่น่าเชื่อถือที่สุดที่เรียกว่าสายโซ่ทองคำของผู้บรรยายของการถ่ายทอดหะดีษคือ มาลิก จากนาฟี จากอิบนุอุมัร อิหม่ามมาลิกเสียชีวิตตอนอายุ 83 หรือ 84 ปี ที่มะดีนะห์ในปีค.ศ. 795 และถูกฝังในอัลบากี โดยเคยมีเทวสถานที่สร้างในยุคกลาง แต่ถูกรื้อทิ้งโดยราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียในช่วงการทำลายสถานที่มรดกของอิสลามในซาอุดีอาระเบียหลังการก่อตั้งราชอาณาจักรในปีค.ศ. 1932 คำพูดสุดท้ายของอิหม่ามมาลิกถูกบันทึกโดยอิสมาอีล อิบนุ อบีอุวัย ว่า มาลิกป่วย ดังนั้นฉันจึงถามผู้คนว่าเขาพูดอะไรในตอนที่เขาเสียชีวิต พวกเขาตอบว่าเขากล่าวชะฮาดะห์และกล่าวอีกว่า พระบัญชาเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ทั้งก่อนและหลัง กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ